An ally has been defeated. Ultimate. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมขอแนะนำการเติมเกมรูปแบบใหม่นะครับไม่ต้องให้ ID เกม จะได้ไม่ต้องกลัวโดนแฮ็กนะครับเข้าไปสู่หน้า Setting นะครับเลื่อนลงไปข้างล่างจนสุดนะครับแล้วกดคัดลอกนะครับเราจะได้ Open ID หรือ ID ที่ใช้เติมเกมขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยก็ทักเพจ 24 by M นะครับพิมพ์คำว่า ROV นะครับจากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยนะครับปลอดภัยและคุ้มมากๆเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อคูปองไป 145 บาทนะครับได้มาถึง 186 คูปองเลยนะฮะคุ้มมากๆเลยครับส่วนใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ID เกม ROV ราคาถูกนะครับแนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น TP7 มี ID ใหม่ทุกวันราคาเริ่มต้นแค่50 บาทเท่านั้นนะครับดูลิงก์เพจได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ
Welcome to Arena of Valor.
สวัสดีครับผมมาคุณป่านะครับวันนี้จะมาสอนเล่น krixi ซึ่งคริกซี่เนี่ยเป็น mage ที่เล่นง่ายก็จริงนะครับแต่มีรายละเอียดการเล่นที่เยอะมากซึ่งถ้าหากเราอยากเล่น krixi ให้เก่งเราจะต้องยืนให้เป็นจับ skill ให้แม่นหาจังหวะเข้าให้ได้เดินพลาดก็ตาย stun พลาดก็ตายจับ skill พลาดก็ตายเพราะมันเป็น mage ขาตายไงเรียกได้ว่าถ้าหาก skill พลาดจังหวะสำคัญเนี่ยยังไงก็ตายนะครับหรือว่าถ้าหาก stun พลาดมากๆเนี่ยอันนี้ทีมก็ด่านะครับ <laughs> แล้วในเกมนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมที่ยากลำบากของคริกซี่เลยนะครับในเกมนี้เนี่ยเราก็เจอซาต้าเจอแกร็กเจอแวนเจอแพนด้าเจอคีร่านะครับเรียกได้ว่าเดินสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยเจอเขาดักอยู่นี่ตายอย่างเดียวเลยนะครับซึ่งในเกมนี้เนี่ยเราก็อยู่กันใน rank Supreme 55 ดาวก็กดโซโล่มานะครับก็จะหวังพึ่งใครมากไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเกมนี้เนี่ยเราจะเล่นกันยังไงเริ่มเลยครับ ตรงนี้เนี่ยทางเขาเดินขึ้นทางเลนบนนะครับแล้วก็มาเดินเติมทางเลนล่างนะครับ โอ้แล้วเขาไปปิดทางเวเลสครับ เราเลือกที่มาต่อแวนแทนนะครับแล้วก็ข้างบนครับเวเลสเกือบแตกครับ โอ้ไม่รอดครับเวเลสครับโดน3ครับ ต้นเกมเนี่ยคริกซี่มันจะทำได้แค่ก่อกวนเล็กน้อยๆนะครับ damage ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราลงเติมเลนล่างกันอีกครั้งนะครับ แล้วทางคอนโดนแวนไล่มาครับเลือดเหลือนิดหน่อยครับและเห็นเราครับมีการสวนกับทางแวนนะครับแต่ skill เข้าไปครับขาดหนึ่งครับแล้วก็เรียบร้อยครับเอ้ย carry คนนี้ใช้ได้อยู่นะครับตาไวดีนะครับ แล้วในเกมนี้นะครับ ถ้าหากสังเกตนะ ผมจะใช้รองเท้าแดงนะครับทำให้เติมเลนไวขึ้นนะครับ ถ้าหากเราไม่ใช้รองเท้าแดงนะครับ เราเดินแบบว่าไม่อ้อมไม่ได้เลยนะครับ ก็จะเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้เลยนะครับ โอ้โดนดึงครับโอ้โหเรียบร้อยครับซันสตาร์ออกไปก่อนครับ โอเคครับ ก็จะเกิดช็อตประมาณนี้นะครับ เวลาเราเจอตัวที่แบบพุ่มเก่งนะครับ เราก็พยายามที่จะเดินอ้อมๆนะครับ แล้วก็ถ้าหากใช้รองเท้าแดงเนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถเดินอ้อมได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็จะเดินได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ถ้าหากเราใช้รองเท้าเจาะก่อเวทนะครับนั่นจะทำให้ damage ของคริกซี่ดามากนะ แต่ก็เหมาะที่จะใช้ในเกมที่เจอตัวดักพุ่มหรือว่าตัวต้นเกมไม่เก่งมากแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเตรียมประจำที่กันนะครับ เป็นช่วงชิงมังกรแล้วครับ โอ้แล้วทางคีล่าครับโดนยกลอยครับ และทางโอเมนครับเข้าไปล็อกครับอย่างสวยครับเรียบร้อยครับ
Enemy has been defeated.
โอ้ไล่บวกเข้าไปครับ แล้วเจอแวนตรงนี้ครับแต่ทิ้งเข้าไปครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ โอเคครับ ตายเรียบครับ ในการใช้ skill หนึ่งของคริกซี่นะครับที่ว่าทำไมมันแรงนักแรงหนานะครับ นั่นก็คือเวลาปล่อย skill หนึ่งเข้าไปนะครับ เป้าหมายแรกที่โดนจะต้องไปตวงบาร์นะครับ ถ้าหากเราปล่อย skill หนึ่งปุ๊บแล้วไปโดนแท้งแล้วไปต่อที่ carry เนี่ย อันนี้มันจะเบานะครับ แต่ว่าถ้าหากเราปล่อย skill หนึ่งไปปุ๊บแล้วเจอ carry หรือ mage ทีมเขาหรือตัวบาร์ทีมเขาก่อนเนี่ย damage มันจะแรงมากเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยในการใช้ skill หนึ่งนะครับในจังหวะสำคัญหลายๆ จังหวะเนี่ยควรมันตรงที่จะเล็งด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบว่าเออาขอให้ skill โดนไว้ก่อนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็พยายามที่จะเล็ง skill หนึ่งดีๆนะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเพื่อนของเรานะครับไปกองตรงแถวเลนล่างนะครับเราก็ต้องมาคอยกันทางฝั่ง blue ให้นิดนึงครับแล้วก็เหมือนเขาเอาได้อยู่ครับ แต่ว่าตรงนี้ผมเห็นเลือด Dark ช้าเกินไปครับ ก็ล้าไม่ได้ครับ แล้วก็ต้องมาคอยดูแลทาง blue ด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องมาเวท blue คืนนะก็เลยดักไว้นะครับ แล้วคีล่าโดดมานี่ครับ ยกเข้าไปครับตามด้วย ulti ครับ แล้วก็เรียบร้อยครับโดนเต็มๆครับ
Enemy.
ไม่หาเลยนี่ โอ้แล้วแกล้งดูแบบนี้ครับโอ้โห
Enemy has been defeated.
เรียบร้อยครับ ไฟนี้ครับกระเจิงเลยครับ แล้วก็มาต่อคลิปเลนกลางครับ แล้วโอเมนครับ โอ้โห flicker ไปจับครับโอ้โหตรงนี้ไม่มี skill เพื่อน <laughs> หมดแล้วครับ ulti ไม่มีครับ <laughs> ไม่มี skill จริงๆครับ แล้วก็ตอนนี้ป่าเราไปอยู่เลนบนครับ เดี๋ยวขึ้นไปเติมนิดนึงครับ พยายามเลื่อนจอดูไว้ครับโอ้โห แล้วก็เรียบร้อยครับ แต่ว่าดูหมีนานไปหน่อยครับ flicker ออกมานิดนึงครับ แล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหเกือบแตกครับตรงนี้ มัวแต่เลื่อนจอไปดูหมีครับ โอ้โห เกือบแล้วผม แล้วก็เดี๋ยวกลับไปเอา creep กลางกันนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยวามนะ เล่น mage ก็พยายามงก creep หน่อยนะครับ พยายามที่จะไปเติมเลนนู้นเลนนี้ทีนะครับ อย่าไปลงแต่เลน carry อย่างเดียวนะ ซึ่ง mage ใน patch นี้นะครับ ควรที่จะเติมให้ได้2เลนนะครับ ไปเติมเลน off มั่งไปเติมเลน carry บ้างนะครับ อย่าเล่น pattern เดิมๆนะ ซึ่งถ้าหากเราเล่น pattern เดิมๆเนี่ย มันจะกลายว่าเขาจะดักทางง่ายครับ แล้วก็เกมนี้ต้นเกมนี้ดูดีเลยนะครับ ตอนนี้การเงินเรานำถึง 2,000 กว่าเลยนะครับ4ทีเงินนำ2,000 กว่านี่ถือว่าเยอะมากนะ <coughs> แต่ว่ากลิ่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตรงที่เอนดอร์ไปโดน shutdown เนี่ยแหละครับ แล้วก็ทางแพนด้าครับมีการตัด creep ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปเติมนิดนึงครับ โอ้ยแพนด้าครับโดดไวเหลือเกินครับเสีย flicker เลยครับ
Tower is under attack.
เคลียร์ก่อน
Our Dragon Lane Tower is under attack.
An ally has been defeated.
โอ้โห และตอนนี้ครับเลนล่างครับเจอแก๊งสี่ครับเดี๋ยวลงไปเติมนิดนึงไปเลนกลางให้เอ็นดอร์ไปนะครับ ย่องๆไปครับตรงนี้ แหวนเลื่อนเหลือน้อยครับเก็บลายเดินเข้าพุ่มนิดนึงครับ หาจังหวะมาแล้วครับแล้วยกให้ครับตรงนี้ครับจ่าย skill เข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับแต่ว่าทางคีร่าเข้ามาเติมครับแล้วก็ไปทางทอยไม่ได้ครับ
Has been defeated.
ตอนนี้ต้องหิวแล้วครับ ปอมเลยแค่นี้ก็ปล่อยแตกไปครับตรงนี้ครับโอ้แล้วแพนด้ามาเติมครับ เรียบร้อยเลยผม
Down.
แตกเลย
Your tower has been destroyed.
ว่าแต่แพนด้านี่ไม่กันป้อมบนเหรอครับมาเติมล่างเฉยเลย โอ้แล้วกลายเป็นคุ้มเลยครับตรงนี้ ได้ป้อมบนเลยครับเพราะว่าสองคนอยู่ตรงกลางครับเอ็นดอร์อยู่ข้างบนด้วย ช็อตโยนตรงนี้กลายเป็นคุ้มเฉยเลย <laughs> โอ้แล้วป้อมก็ไม่แตกทีนะครับเนี่ยโอ้โหเวเลสครับ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ช็อตนี้ถ้าป้อมแตก
An ally has been defeated.
ไวนี่ผมว่า เวเลสไม่ตายเนี่ยแต่นี่ป้อมแตกช้าหน่อยนะครับโดนป้อมยิงเยอะไปหน่อย เดี๋ยวกลับเข้าสู่เลนกลางครับเดี๋ยวเคลียร์ creep กลางก่อนนะครับ
An ally has been defeated.
พยายามดูแลเลนตัวเองด้วยนะ ตรงนี้ต่อโดยแพนด้าด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปเติมทางเลนบนเลยครับโอเมนรับอยู่คนเดียวเลยครับ โอ้แล้วกัดฟันครับ2-1ตึงๆครับ โอ้แล้วยังล็อกทางแวนได้ด้วยครับอย่างนี้กด ulti ครับแล้ว flicker ไปต่อครับแล้วแวนมีลูกแก้วครับกด stun มาตรงนี้ครับแล้วตีเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับคีร่าเข้ามาต่อครับขอ skill ทีนึงครับตายไหมโอ้ยังตายครับ ไอตอนแรกผมจะขึ้นไอ้นี่มานะผมจะขึ้นลูกแก้วมาก่อนนะเพื่อกันซาต้านะแต่ว่าซาต้าเขาไม่ค่อยมีสายดาวเท่าไหร่นะครับในเกมนี้ผมก็เลย เน้น damage ไปเลยแล้วกันขึ้นมงกุฎไปเลยนะครับ แล้วเจอซาต้าตรงนี้ครับคอยเข้าไป stun ให้ครับแล้วโยกมาตรงนี้ครับแต่ว่าซาต้าตีหลบไปได้ครับโหไวเหลือเกินครับแล้วก็เสีย flicker เลยครับไอตอนนี้เนี่ย จากตอนแรกเงินนำ2,000นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเงินเท่ากันแล้วนะครับไม่รู้ว่าไปพลาดกันตรงไหนนะ แต่น่าจะเป็นเพราะว่าทางแพนด้า
An ally has been defeated.
ได้ฟาร์มเยอะกว่านะครับแล้วก็เวเลสเนี่ยพยายามตามเกมนะครับแล้วก็เข้าไปปุ๊บแล้วเหมือนกับเขาออกไม่ได้เพราะว่า skill เขาแรงนะครับกลายเป็นว่าเสีย kill ไปค่อนข้างเยอะนะครับแล้วแพนด้าก็ถือว่าได้ฟาร์มเยอะกว่านะครับ แล้วโอเมเปิดทางซ้ายครับแล้วไปชนทางคีล่าครับ โอ้โหทีมเขาครับ damage ต้นเกมทะลักจริงครับที่ผมโดน ผลซาต้าถักขาก็เนี่ยเกือบแตก
An ally has been defeated.
แล้วดูเหมือนว่าแวนจะลงมาลึกเกินไปนะครับเดี๋ยวเข้าไปเติมเลยครับกด ulti รอไว้นะครับจ่าย skill มาตรงนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับ ตรงนี้แวนฉลาดนะเนี่ยแวนยอมโดนป้อมยิงตายนะครับกลายเป็นว่าทางทีมเราไม่ได้เลยนะ ไอ้ช็อตตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าแวนตั้งใจหรือว่าเขาพลาดนะครับแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะตั้งใจนะ เขาไปปล่อยให้ป้อมยิงเขาตายนะครับ ซึ่งถ้าหากเราโดนคนไล่ตามมานะครับ แล้วเราไม่โดนโจมตีเป็นระยะเวลาประมาณ 10 หรือ 12 วินี่แหละผมไม่แน่ใจนะ ถ้าหากไปโดนป้อมยิงตายนะครับ ทีเนี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าอีกทีมหนึ่งจะไม่ได้ตังค์เลยนะครับ ก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ เวลาเราโดนปิดอะไรเงี้ยแบบว่าเราไม่รอดแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วนี่ไอช็อตนี้เนี่ยโตผมออกนอกคุ้มตอนไหนเนี่ย ไอก่อนเลื่อนนี่ยังอยู่ในพุ่มอยู่เลยนะ แล้วซาต้าเดินมาตรงนี้ครับบินแน่นอนครับแล้วยกเข้าไปครับ แต่ยังบินต่อได้ครับตรงนี้ครับจ่ายคิวเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับซาต้าที่โดนเต็มๆนี่ร่วงเลยนะครับ skill หนึ่งของคริกซี่เนี่ยถ้าหากมันโดนทั้งไปทั้งกลับแบบเป้าหมายแรกนี่คือมันแรงมากเลยนะครับ แล้วเจอวันนี้ครับ flicker ยกเข้าไปครับขายหนึ่งครับโอ้โหยังมีฮิวครับ โอ้โหนิดเดียวจริงแวน แต่กี้ถ้าหากได้ทุกกี้ม้านี่แวนตายแล้วเนี่ย ลอง skill check นิดนึงครับ เดี๋ยวผมว่าผมต้องขึ้นลูกแก้วมาแล้ว เพราะว่าซาต้าบินแรงมากเลยนะครับ เอาไว้กันคีล่าด้วยจะได้สวนได้นะครับ เดี๋ยวดักกันนิดนึงครับ เคลียร์กลางก่อนครับ แล้วเจอแก๊สตรงนี้ครับซาต้าเตรียมจะบินครับแล้วบินเข้ามาครับด้วยความแค้นครับตรงนี้ครับเดินสวนนิดนึงครับแล้วหันกลับไปต่อครับแล้วก็เรียบร้อยครับ
Been defeated.
โอ้โห เวลาเจอซาต้านะครับพยายามเดินสวนเลยนะครับถ้าหากเขาบินมาแบบนี้เนี่ยเราจะได้โดนไม่เต็มนะครับนี่ถ้าหากผมเดินถอยที่ผมตายแน่ตรงนี้ โอ้โหและทอนครับอื่นเหลือเกินครับเกือบแตกครับแล้วก็เอนดอร์ครับได้ทักป้อมล่างไปครับ
Your team has destroyed a tower.
นี่เกมก็นำนะครับแต่ว่าทำไมมันดูสู้ลำบากจังเลยไม่รู้นะอาจเป็นเพราะว่าถ้าหากเราพลาดทีนึงเนี่ยก็มีคนตายเลยนะครับเพราะว่า damage เขาแรงมากนะ และก็ตรงนี้ Dark จะเข้านะครับสิ่งสำคัญคือเคลียร์ Dark ก่อนนะครับ ถ้าหากเราพลาดเราไฟแพ้นะครับอันนี้อาจจะต่ำๆนะครับคือเสียบาหลักการนะครับหรือไม่ก็อาจจะจบเกมเลยก็ได้นะครับอันนี้อันตรายมากนะ
Destroyed.
คีร่านี่โดนต่อไปหน่อยนึงนะครับ หลังๆคีร่าเริ่มเข้าหาทีมเรายากแล้วนะครับ เอนดอร์ไปดักอยู่ครับแล้วก็พยายามเดินรีบๆเคลียร์ไหมครับแล้วก็เดินไปแบบตุ้มๆต่อมครับเพราะว่าเอาจริงอยากได้ลูกแก้วมากเลยนะ โอ้โหช็อตนี้เอาจริงดวงดีจัดอะถ้าหากไม่เดินมาติดกันขนาดนี้นะครับผมว่าต้องมีสักศพอะคีร่าน่าจะตะครุบสักศพหนึ่งแล้วนะครับ ดีนะเดินมาคู่กัน
Tower has been destroyed.
โอเคครับได้ทำมังกรไปครับเดี๋ยวไปเคลียร์ Dark นิดนึงครับ เคลียร์ Dark ก่อนนะครับอ๋อแต่ว่า Dark เลือดเหลือน้อยครับตะกี้ไม่เลื่อนแบบเช็คเพราะว่าจะมีไฟนะครับ แกตรงกลางครับวางตรงกลางครับโอเมนหาจังหวะครับและแก๊กดึงผ้าพิงครับแล้วหมีตรงกลางครับไม่เห็นแค่คีร่าครับ ตรงนี้เปิดไฟได้นะครับเพราะว่าเราเห็นเขาเกือบหมดแล้วนะ ก็รอโอเมนครับรอโอเมนรอ skill ครับเพราะว่าเขาเป็นถ้าหากโอเมนมา roam อ่ะต้องร้อยเขารอ skill ก่อนนะครับ เดี๋ยวหาเงินก่อนครับ ถ้าเอาแบบ play safe จริงเลย ก็คือเราต้องรอลูกแก้วก่อนนะครับ เราจะเล่นง่ายขึ้น คือมันเอาไว้หลบสตาร์ก็ได้ หลบคีร่าก็ได้นะครับ หรือว่าบางทีก็ อาจจะใช้หลบหมีก็ได้นะครับ คือมันช่วยได้หลายอย่างมากลูกแก้วในเกมนี้ แล้วก็ในช่วงที่ใช้ลูกแก้วอยู่นะครับ
Legendary.
คือ damage ulti เราเนี่ยมันไม่ออกนะ เพราะงั้นนะกดไปก็ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ดู minimap ไว้นะครับ ว่าเขาทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ซาต้าตอนนี้บินไปแล้วนะครับ แวนก็น่าจะใช้ ulti ไปแล้วนะ แล้วมีแก๊กเข้ามาดูดครับ ตรงนี้วิ่งไล่ตามต่อเลยครับ แล้วเสียกระบวนครับตรงนี้ ค่อยๆจ่าย skill เข้าไปนะครับ ขานิดหนึ่งครับแล้วก็เรียบร้อยครับ ตอนนี้ลูกแก้วมาแล้วครับ แล้วก็ทีมเขาตายไป4ครับ จ่าย skill กันอีกรอบครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ ตายหมดครับตรงนี้
Has been defeated.
โอเคครับ น่าจะได้ป้อมล่างไปนะครับ
Nice assist.
แต่ว่าทีมเราตีป้อมไม่ค่อยเก่งครับ ก็จะเหลือแค่คีร่าคนเดียวครับ
Your team has destroyed a
อีก 5 วิคีร่าเกิดนะครับ และตอนนี้คีร่าเกิดแล้วนะครับ โอ้จ่าย skill เยอะไปหน่อยครับคีร่าครับโดนดึงมานี้ครับ ulti เข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับ แล้วก็ creep อีก wave หนึ่งเข้าเลยครับ โอเคครับ น่าจะจบเกมแล้วครับ โอเมนี่ก็ตีป้อมเร็วเหมือนกันนะครับเนี่ย อ่ะในคลิปนี้นะครับก็ถือเป็นมาตรฐานการเล่นคริกซี่แล้วกันนะครับ แล้วก็การ build item ในแต่ละเกมนะครับ ซึ่งคริกซี่ในเกมนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องออกตัดเลือดนะครับ เพราะทีมเขาไม่มีตัวรีเลือดเลยนะครับ ก็จะมีแค่แพนด้าที่มันรีเลือดได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ของทางคีร่าซึ่งเอาจริงเนี่ยคีร่าตัวบางนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจเรื่องของการ regen เลือดของทางคีร่าก็ได้นะครับ ก็ในเกมนี้ก็เป็นเกม ใน rank Supreme นะครับ ก็ได้เป็นเหรียญทอง mage ไปนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราก็ชนะกันต่อเนื่องกันมา 7 ครั้งแล้วนะครับ ก็กดโซโล่ล้วนๆเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาดู เทคนิคการ build item ในเกมนี้กันนะครับ ว่าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดในเกมนี้กันบ้างนะครับ ก็ทำ damage ไปถึง 36%นะครับ แล้วก็ kill ไปทั้งหมด 10 kill นะครับ assist 6 ตายไป 2 นะครับ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจในเกมนี้นะครับ นั่นก็คือเรามีส่วนร่วมใน team fight ถึง 76%เลยนะครับ เรียกได้ว่าในเกือบทุกๆ fight นะครับจะมีเราอยู่เสมอนะครับ แล้วก็การตายที่ถือว่าน้อยมากๆนะครับ ในเกมที่มีตัวดักเยอะขนาดนี้นะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นผลมาจากการใช้บูทสีแดงเลยนะครับ เรียกได้ว่าทำให้เราสามารถเติม fight ไวและก็สามารถเดินอ้อม map ได้นะครับ ก็จะมีอัตราการตายที่น้อยลงนะครับ ซึ่งในเกมนี้ผมเชื่อว่าถ้าผมไปออกรองเท้าเจาะเกราะเนี่ย แล้วใน roam ที่ไม่ได้อึดมากมาย โดยเฉพาะต้นเกมเนี่ย ต้นเกมโอเมน roam ถือว่าเป็นตัวที่ไม่อึดนะครับ ผมเชื่อว่าอัตราการตายของผมน่าจะเยอะกว่านี้นะ อันนี้ก็ให้เครดิตรองเท้าแดงไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไอเทมกันนะครับ ว่าถ้าหากสถานการณ์มันเปลี่ยนไปเนี่ย เราจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ ก็มาดูในส่วนของเกมนี้กันก่อนนะครับ ในเกมนี้เนี่ยเราเจอตัวดักพุ่มโหดๆเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งเวลาตัวดักพุ่มโหดๆเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ เอาง่ายๆคือตัวที่ถ้าหากเรา เดินผ่านแม่น้ำไปนะครับ แล้วถ้าหากไปเจอเขาเราตายเลยนะครับ ก็จะเป็นอย่างเช่นซาต้า อย่างเช่นมวยนะครับ อย่างเช่นแวนนะครับ ซึ่งถ้าหากเราเดินไปตรงๆไม่อ้อมเลยอย่างเงี้ยเนี่ย แล้วถ้าเจอเขาปุ๊บเราตายเลย อันนี้ก็คือถือว่าเป็นตัวที่ดักพุ่มเก่งนะครับ ซึ่งถ้าหากเราเจออย่างนั้นเนี่ย เราก็ต้องออกเป็นบูทแดงขึ้นมานะครับ เพื่อใช้ในการเดินอ้อมนะครับ จะทำให้เราเล่นง่ายกว่านะครับ แต่ว่าถ้าหากในเกมทั่วไปที่ไม่เจอกับฮีโร่แบบนี้นะครับ เราก็จะใช้เป็นรองเท้าเจาะเกราะเวทแทนนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ boosting นะครับ อันนี้เป็นไอเทมพื้นฐานนะครับ ควรจะออก ชิ้นแรกเลยทุกเกมนะครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นต่อมานะครับที่เราออกมงกุฎนะครับ ซึ่งถ้าหากในเกมนี้เนี่ยซาต้าเขาบินใส่เราบ่อยนะครับ เราก็จะขึ้นลูกแก้วขึ้นมาแทนก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าหากเขาไม่ได้บินมาหาเราบ่อยๆ ไม่ได้โฟกัสที่เรานะครับ แล้วก็จะใช้เป็นมงกุฎเหมือนอย่างในเกมนี้เลยนะครับ ก็ขึ้นตามเกมกันไปนะครับ แล้วก็ส่วนตัดเลือดนะครับ ตัดเลือดก็อาจจะออกเป็นชิ้นที่ 2 หรือชิ้นที่ 3 ก็ได้นะครับ แล้วแต่เกมไปนะครับ ซึ่งอย่างในเกมนี้เนี่ยเขาไม่มีตัวที่ดูดเลือดเลยนะครับ อันนี้เราก็ต้อง เมินไอเทมตัดเลือดออกนะครับ ไม่ต้องใช้นะครับ ซึ่งถ้าหาก mage ที่ประเมินว่าเกมไหนใช้ตัดเลือด หรือไม่ใช้ตัดเลือดไม่ได้เนี่ย จะทำให้ damage ที่จ่ายใน teamfight เนี่ยลดลงนะครับ เพราะงั้นเนี่ยตัดเลือดเนี่ยประเมินให้ดีนะครับ ว่าเกมไหนต้องใช้เกมไหนไม่ต้องใช้นะครับ ประเมินให้ดีนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.